เอาเลยเว้ย เป็นไง เห็นไหมฮะท่านผู้ชม โอ้โห ตอนกูเสกออกมานี่กูแทบอยากจะซื้อตอนนี้เลยนะครับผม โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผม วันนี้นะผมมารีวิวอวตารที่ผมคิดว่าผมชอบที่สุดในเซต สี่จุดหนึ่งจุดสี่ เลยนะฮะ หรือชอบ โอ้โห ชอบมาก เห็นปั๊บเสกแค่เสกออกมายังไม่ทดลองอะไรเลยครับ ผมพูดเปิดคลิปเลย ยังไม่ทดลองอะไรเลยนะครับ เสกออกมาผมก็ชอบเลยอะแค่เห็นก็กรี๊ดแล้วนะครับผม เป็นอวตารของ Draconis นะครับผม ชื่ออวตารตัวนี้ก็คือ Draconis นะครับผม Dragoness นั่นแหละฮะ ราคา ห้าร้อย จี ซี นะครับ เปิดขายวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสอง นาฬิกา ปิดขายวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสอง นาฬิกานะฮะ โอ้โห สวยมาก สวยจริงฮะ โอเค เราไปเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมดูรอบตัวก่อนแล้วกันนะ อันดับแรกเลย เนี่ยฮะ ตัวของเขานะครับ เป็นมังกรที่บินนะครับ บินเลย บินแบบบินน่ะ บินแบบบินเลยนะฮะ เป็นผู้หญิงนะครับ ปีก โอ้โห สวยอ่ะ สวยเลยครับ ผมว่าสวยจริง ร่างนี้สวยมาก สวยที่สุดในเซตมังกรเลยก็ว่าได้ครับ ดูรอบตัวก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นเหมือนมังกรที่แบบเป็นผู้หญิงนั่นแหละฮะ ตามนั้นโนตมมากเลยครับผม แล้วก็ปีกบินสวยแบบสวยงามมากครับผม นี่ปีกนี่บินสยายนะฮะ นี่เลย ผมแดงนะครับ ตัวแดง โอ้มีเขานิดหน่อยนะครับ หางเป็นมังกรนะครับ มีหนามออกมา นะครับผม ดูตอนเดินกันนะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวครับเดินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
Blaze a trail.
นี่เลย โอ้ มันไม่ใช่เดินเนี่ยมันบินครับ เวลาบินก็จะบินเอามือไปด้านหลังนะครับ โอ้ สวยว่า เน็ตเค สวยจริงจังครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูประวัติกันเนาะว่าประวัติตัวนี้เป็นมายังไงนะฮะ อ๋อ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่แปลมาให้นะครับ ซึ่งตัวผมเองคงแปลไม่ดีเท่านี้นะครับ
Taking flight.
ก็คือคุณ Forsaken Stone นะครับ แต่ผมจะขึ้นรูปไปให้เลย ติ๊ก อ่า ขอบคุณมากนะครับ คุณ Forsaken Stone ที่แปลออกมาให้ได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูประวัติของเขากันเลยนะครับผม
Blaze a trail.
ไปลุยกันเลย มาครับผม เรามาเริ่มประวัติของดากอสกันนะครับผม ดากอสเน็ตอะไร Dragoness นะ ฮะผมเรียกดากอสแล้วกันนะครับ
Blaze a trail.
ชื่อเพราะดีนะครับ ดากอสนะฮะ เป็นมังกรสาวตัวน้อยๆนะครับ
Follow the burning breeze.
ที่อยู่ในดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยภูเขาไฟนะฮะ
Taking flight.
เป็นดินแดนแห่งมังกรนั่นเองนะครับผม ดินแดนแห่งนี้นะฮะ ก็ปกคลุม
Wings of fire.
มีคนปกคลุมนะ ไม่ใช่ว่ามังกรปกคลุมอยู่คนเดียวหรืออยู่เผ่าพันธุ์เดียวนะฮะ
Blaze a trail.
คนที่ปกคลุมเหล่ามังกรนั่นก็คือ คารามิตี้นั่นเองนะครับผม
Desire will be mine.
คารามิตี้ นะฮะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้ดูแลมังกร เป็นกษัตริย์แห่งเหล่ามังกรเลยก็ว่าได้นะครับ เธอเป็นราชินีแห่งมังกรเลยก็ว่าได้นะครับผม ก่อนที่เธอจะเข้าสู่โลกแห่งนิวเอิร์ธนะครับผม เธอเป็นคนที่ปกครองดินแดนแห่งมังกรแห่งนี้นะฮะ เธอก็พยายามปกครองมังกรให้ทุกตัวนะครับ แต่ว่าดาโกสนะฮะ
True beauty is here.
เขาไม่ได้จงรักภักดีกับคารามิตี้ครับ ต่อให้คา รามิตี้จะบอกว่า
I'm going to get him.
มานี่มา ฉัน ฉัน ฉันอยากจะ ดูแลเธออะไรประมาณนี้
Once I see Ophelia, I will murder her.
ดากอสก็จะแบบ คอยจะก่อกวนฉัน ไม่ได้อยากจะให้เธอดูแลอะไรเงี้ยเธอมันแบบเธอมันคนละชั้นกับฉันอะไรประมาณนี้นะฮะฉันเป็นมังกรที่รักอิสระอะไรอย่างงี้
Hellfire, water, they're mine.
ดาคาลามิตี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะถ้าดากอสจะเป็นอย่างนั้นก็ปกคุมได้ตลอดเวลาก็คือแบบปกคุมดินแดนให้อยู่ในกฎระเบียบตลอดเวลาแต่ว่ากฎระเบียบของเขานะฮะไม่สามารถอยู่กับดากอสได้ครับดากอสนะฮะชอบก่อความวุ่นวายครับเช่นไประเบิดภูเขาไฟตูมไฟไปพ่นไฟใส่ภูเขาไฟพังป่าไม้จนราบคาบอะไรอย่างเงี้ยฮะคือสร้างความวุ่นวายให้กับคาลามิตี้มากเลยนะครับแต่คาลามิตี้ก็ไม่เห็นว่าจะมันผิดแปลกตรงไหนแต่มังกรตัวอื่นก็คอยแต่จะโกรธจะว่านะแบบทำไมไม่รู้จักรักอ่าราชินีองค์นี้เลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ราชินีก็เอ็นดูดากอสก็ไม่สนใจเลยครับก็รักชีวิตอิสระเหมือนเดิมก็ไปอยู่ในป่าอยู่ในเขาตามสไตล์ของเขานั่นแหละฮะก็ไม่ไปจงรักภักดีกับคาลามิตี้นะครับจนเมื่อสงครามแห่งนิวเอิร์ธกับเฮลบอนกับลีเจียนเข้ามานะฮะทำให้คาลามิตี้นะครับต้องจำเป็นนะฮะที่จะต้องปกป้องปกป้อง
Once I see Ophelia, I will murder her.
ที่ต้องปกป้องดินแดนแห่งมังกรนะฮะคาลามิตี้ก็เลยจำเป็นต้องเข้าร่วมสงครามแห่งเฮลบอนและลีเจียนนะครับหรือสงครามแห่งนิวเอิร์ธที่เราเล่นกันอยู่นะฮะจึงจำเป็นนะ ครับที่ต้องเข้าร่วมสงครามเพื่อปกป้องดินแดนแห่งมังกรเพื่อไม่ให้ใครสามารถเข้ามาในดินแดนแห่งมังกรได้นะครับแต่เมื่อคาลามิตี้ออกไปได้คนที่อยู่ข้างนอกก็ต้องเข้ามาได้เช่นกันถูกไหมครับคราวนี้คนที่อยู่ข้างนอกนะฮะทั้งมนุษย์และปีศาจนะ
I'm going to get him. The invasion has just begun.
ครับ เขาก็ต่างเข้ามานะฮะเข้ามาเพื่อหวังที่จะว่าเออมังกรนั้นเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะ
Is inevitable.
อยากจะควบคุมมังกรอยากจะให้มังกรไปเป็นทาสรับ ใช้อะไรประมาณนี้ฮะ
What lies ahead?
เขาก็เลยทำการ summon ขึ้นมาเรียกปีศาจออกมานะฮะมาฆ่าศัตรูที่อยู่มาฆ่ามังกรเพื่อที่จะหวังควบคุมมังกรนะฮะเอื้อ summon ออกมานั่นเองนะฮะสร้างปีศาจจอมเวทจอมเวทก็มากันเต็มไปหมดเลยนะครับผมต่างคนก็แบบมากันเลยคราวนี้ Dragoness นะฮะดากอสเราก็เธอก็อยู่เฉยๆไม่ได้ฮะเธอก็เฮ้ยมาขนาดนี้เลยเหรอแกบังอาจมาฆ่าพี่น้องฉันมังกรก็ช่วยกันต่อสู้นะฮะทุกคนก็ช่วยกันต่อสู้กันหมด สู้กับไอตัวพวกนี้กันหมดเลยนะฮะแต่ก็ไม่สามารถจะสู้พลังของ New Earth ได้นะครับเพราะมังกรเป็นแค่สัตว์เนาะส่วนพวกนี้มันเป็นปีศาจหรือว่าสัตว์อัญเชิญนั่นเองนะฮะก็ไม่สามารถจะสู้ได้ดากอสนะฮะก็เลยจะเลยก็เลยปฏิญาณว่าเมื่อคาลามิตี้ที่เป็นราชินีไม่สามารถดูแลฉันได้ใช่ไหมฉันจะปกป้องราชินีเองด้วยพลังของฉันเองอะไรประมาณนี้ฮะดาดาโกสนะฮะก็เลยจะพยายามที่จะปกป้องโลกแห่งมังกรด้วยตัวของเขาเองใครก็ตามนะฮะที่แหย่มเข้ามาในโลกแห่งมังกรจะต้องเจอกับไฟบรรลัยกันของเขาและก็การระเบิดภูเขาเผากระท่อมของเขานั่นเองนะครับผมตามนี้เลยไม่สามารถจะอยู่รอดได้หรอกถ้าเจอพลังของฉันน่ะอะไรอย่างนี้นะฮะประวัติของเขาก็มีประมาณนี้แหละฮะสำหรับดาโกสหรือ Dragoness นะครับผมตามนี้เนาะ โอเคหวังว่าคงจะสนุกกับประวัติของมันนะประวัติของมันก็ค่อนข้างเท่พอสมควรเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยว่าการโจมตีหรือว่าต่างๆนานาจะเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลย มาครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผม
Taking
เริ่มจากการโจมตีปกตินะครับผมหรือ Attack พื้นฐานกันก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม Attack พื้นฐานในการเดินก็จะเป็นประมาณนี้เราเห็นแล้วเนาะตอนหลับนะฮะอันนี้ตอนหลับก่อนแล้วกันนี่ตอนหลับก็เป็นการนั่งคุกเข่าลงแล้วก็เก็บปีกนะครับ
On wings of fire.
แล้วก็ตอนตีปกตินะครับจะเป็นแบบนี้แหม โจมตีออกไปนะฮะเป็นเหมือนกับเป็นการพ่นไฟนะฮะเป็นไฟสีม่วงพ่นออกมานะครับจากปากแห่งรูขุมขนนะฮะดูนะฮะดูภาพช้ากัน นี่เป็นการพ่นไฟนะครับไม่ใช่การปล่อยไฟนะครับผมพ่นไฟมาโดนศัตรู ซึมแบบนี้นะครับผม นี่เลยตามนี้นะครับแล้วก็ skill หนึ่งเราเป็นไงไปดูกันฮะ โอ้โห
On wings of fire.
เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะดูอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยเป็นเหมือนกับการปล่อยปล่อยเวทมนต์มากกว่านะฮะมันเหมือนไม่ใช่การแบบปล่อยไฟนะฮะเป็นเหมือนกับการปล่อยเวทมนต์ออกมาจากปากนะครับนี่เวลาเวลาโดนตัวนะฮะนี่คนอื่นที่โดนนะครับจะกลายเป็นเหมือนกับโดนเผานะฮะ อ๋อกลายเป็นเหมือนกับโดนเผานะครับ แล้วก็เวลาพ่นเสร็จปั๊บก็เหมือนแบบกระจายออกมาแล้วก็จะมีไฟแบบ เนี่ยเนี่ยเพื่อการปล่อยเวทมนต์นะฮะหรือเป็นลมหายใจของมังกรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ลมหายใจของดาโกสนั่นเองนะฮะ เย็ดเค ตามนี้เลยนะครับโอเคเราดู skill อื่นๆกันเลยฮะเริ่มที่ skill สามก่อนเลยกันเนาะ skill สามฮะ อือ อือนะครับผมเมื่อโดนโจมตีอุ้ยระเบิดครับระเบิดออกมาเป็นแสงสีชมพูชมพูนะฮะ นี่ดูอีกรอบนึงฮะ นี่นี่ระเบิดมาแล้ว นะครับผมประมาณนี้นะฮะเหมือนกับอยู่ในกระทะทองแดงเลยนะระเบิดออกมาแล้วมีไฟสีม่วงๆอยู่บนหัวด้วยนะครับสำหรับเวลาโดน skill สามนั่นเองนะฮะ โอเค เอื้อนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ไปดูที่ skill สองกันเลยครับผมคราวนี้ skill สองนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทำการบินแบบปกติก่อนอ่าบินแบบปกติให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะคราวนี้เราจะบินแบบไม่ปกติกันฮะอ่าเราจะบินแบบว่าความเป็นจริงเราดูไม่ได้หรอกแต่ว่าเราจะทำให้ดูได้นะครับโอเค ผมทำการบินมาที่ป้อมนี้นะฮะลองดูกันนะครับ นี่ครับผมก็คือเขาเขากางปีกแล้ว เขางอปีกสุดแรงฮะตอนนี้ งอปีกแล้ว งอปีกแล้วตอนนี้ เฮ้ยเตรียมตัวแล้วฮะเตรียมตัวชาร์จแล้วเตรียมตัวชาร์จแล้วเตรียมตัวพุ่งแล้วครับ ปึ๊บเตรียมตัวแล้วฮะจะขึ้นแล้วครับผมผมต้องขอซูมกล้องออกก่อนนะฮะ เผื่อมันจะหายวับนี่ขึ้นมาแล้วฮะนี่ขึ้นมาแล้วจะมีไฟเหมือนกับเป็นเป็นไฟนะครับจะทะเยอทะยานทะยานทะเยอทะยานทะยานขึ้นฟ้านะฮะ ซุบขึ้นมานะครับดูนะครับ ไปซุ่มโอ้ขึ้นมานะครับมีแสงออร่านี่ความเป็นจริงมันไม่ได้ดูได้ขนาดนี้เลยฮะแต่ว่าผมก็พยายามจะให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะนี่อุ๊ภาพนี้สวยจังวะเย็ดเข้เหมือนมังกรที่อยู่ใน ดินแดนที่ปกคลุมเลยเออนี่ครับทะยานขึ้นมานะฮะ ขึ้นไปซุ่มหมูขึ้นมานะฮะมีแสงเหมือนกับวาร์ปเป็นชนชนกำแพงเสียงนะฮะดูอีกรอบนึงครับ บึ๊บขึ้นไปซุ่มแล้วก็กระโดดอ้าววาร์ปหายไปเลยครับตอนนี้ขึ้นมาในชั้นบรรยากาศของยูเอิร์ธแล้วนะฮะโอ้มาอยู่นี่ครับผมนี่เลยมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูครับแล้วเขาจะบินไปป้อมนู้นกันอ้าวหายไปแล้วล่ะมังกรเราไปครับเราไปดูกันบินขึ้นมาซุ่มโอ้ยติดปีกครับปีกเป็นไฟขึ้นมาในความเป็นจริงมันดูไม่ได้หรอกครับแบบนี้แต่ว่าผมอยากทำให้ดูนะฮะ ปึ้งขึ้นไปอ้าวหายนี่ครับมานี่แล้วฮะบินมา ปึ้งยุ่มขึ้นมาแล้วครับผมนี่ตามนี้เลยอ้าวหายเดี๋ยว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 เพิ่งหายดิลูก โอ้โหจับกล้องยากมากครับมังกรเออเจอแล้วฮะ ไปครับนี่บินครับเห็นแล้วฮะตอนนี้อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ บินได้แบบสวยงามมากครับผม นี่เลยย่อขึ้นมานะครับบิน บินเลยฮะ บินเหมือนตอนเราเดินแหละฮะแต่ว่าบินแบบ อย่างนี้แหละครับผมพยายามจะให้ดูได้ชัดๆนะแต่มันดูได้แค่นี้จริงๆครับ โอเคอันนี้ไปดูตอนมันลงกันครับ ลงครับลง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 ปึ๊บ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 นี่ฮะโดดลงไปเลยแล้วเราก็โดดลงไปเลยนะครับผม นี่ท่าโดดอย่างเท่ฮะ เฮดโดนะครับผมถ้าโดดมาก็จะมีเหมือนออร่าสีชมพูขึ้นมานะฮะ ดูกันนะครับปึ๊บลงมา ซึบ นะครับผมประมาณนั้นนะครับลงมาแล้วก็ นี่บินต่อนั่นเองนะครับนี่เวลาบินเสร็จปั๊บเหมือนมีออร่าอะไรขึ้นที่อ๋อเป็นเหมือนที่เราพ่นนะฮะเป็นภาพที่เราพ่นเลยอันเดียวกันเลยฮะ เรียกว่าเป็นเวทมนต์แหละนะเป็นเวทมนต์เออแล้วตรงรอบตัวก็จะเหมือนมีเกาะอะไรสักอย่างขึ้นนะครับเป็นวงกลมรูปโลกนะครับผมตามนี้เลยนะฮะ โอเคนะ
Taking flight.
ตามนี้เลยนะ แล้วก็ตอนอันติจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราลองดู กัน
On wings of fire.
อ่า มีมังกรน้อยออกมานะฮะ อ้าวมังกรน้อยออกมานะครับโอ้แล้วมีออร่าเป็นเหมือนออร่าที่เรียกว่า ออร่าเป็นเหมือนกับออร่าที่เราเป่าเลยฮะเป็นเวทมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะผมว่ามันไม่ใช่การปล่อยไฟธรรมดาแน่ๆฮะแล้วเรา ดูตอนเขาปล่อยอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ภาพช้านะครับ
Taking flight.
ยึบ ระเบิดพลัง เยอะนะครับผมก็จะมีมังกรขึ้นมา ขึ้นมานะฮะตามนี้เลยนะครับผมเป็นเหมือนมังกรในโปเกมอนยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวโดยรวมเนาะเราดูตอนสแมกดาวน์เลยฮะ
Come burn for me.
อ่ะใส่ตุดหน่อยๆนะครับผมอ่ะดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
Blaze a trail.
Burn for me นะครับผมดูนะฮะ
Come burn for me.
แหนใส่ตูดใส่ตูดนะครับผมตามนี้เลยนะฮะเราดูตอนฆ่ากันครับหลังจากสแมกดาวน์เราจะพูดว่าอะไรบ้าง
On wings of fire. On wings of fire. Burn them all! For the Inferno!
Slap the troll.
Such is the fate of those that annoy the ancients.
นะครับผมก็พูดประมาณนั้นนะฮะโอเคก็ให้คะแนนเลยแล้วกันนะฮะผมว่ามันสวยอ่ะควรจะซื้ออย่างยิ่งยวดนะฮะผมให้คะแนนอยู่ที่สิบเต็มสิบเอ็ดแล้วกันนะครับผมผมไม่คะแนนสิบอะแต่ไม่อยากให้เต็มอะมันเหมือนยังไม่สวยเท่าที่ควรแต่ว่าก็สวยแหละฮะให้สิบเต็มสิบเอ็ดแล้วกันนะครับโอเคเรามาดูตอนตายกันเลยฮะเอื้อ เอออุ้ยผมลืมคาถาฟ้าวัดต่อฟ้ามาไหมมาดูตอนออกคาถาฟ้ากันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมาตอนออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีไฟขึ้นที่หางเหมือนร่างปกติเรานะ ครับ
True beauty is here.
นี่เลยแล้วเวลาบินก็จะมีเอฟเฟกต์ปีกนะ โอ้ยเท่ว่ะ
Blaze a trail.
ดูดิ โอ้โห
Taking flight.
โอ้โห
Blaze a trail.
เท่โคตร
True beauty is here.
<laughs> กูให้สิบเอ็ดเต็มสิบเอ็ดนะกูขอกลับคำแม่งเอ้ยเท่ว่ะอุ้ย เท่สิบเอ็ดเต็มสิบเอ็ดฮะโอ้โห
On wings of fire.
พอกระทาฟ้ามาเท่เลยดู skill เปลี่ยนไหมครับ
Taking flight.
skill ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ
Fly.
บึ๊บ นะครับ skill ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ
Follow the burning ruins.
ulti ล่ะ
Burn them all!
ulti ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ
On wings of fire.
โอ้โหเท่เท่จริงจัง อ่ะให้สิบเอ็ดเต็มสิบเอ็ดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมซื้อได้ซื้อนะครับผมรีบสะสมนะฮะตัวนี้สวยจริงครับผมตอนตายอีกรอบนี้ฮะ นะครับผมบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีครับผม